ทักทาย FC ทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะมาดูคนแรกกันนะว่าจะเป็นใครนะครับพี่ๆ นะ เราจะมาดูคนแรกกันว่าจะเป็นใครที่เข้ามาดูเราเป็นคนแรก มาแล้ว ใครเอ่ย ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ทักทายมาพูดคุยกับผมสักนิดหนึ่งนะ ผมจะได้รู้ด้วยว่าเป็นใคร มาแล้ว วันประกายเปลี่ยนกลาง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ FC ทั้ง 12 คนนะครับผมที่ดูผมอยู่ในตอนนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ด้า ออมสินเพิ่งเข้ามา สวัสดีครับน้องออมสิน สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามานะครับ สวัสดีพี่รัต รัตดาวันนะครับผม สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามานะครับผม อรุณสวัสดิ์ เอ้ย ไม่ใช่อรุณสวัสดิ์ ก็สวัสดีนะครับผม ทักทาย FC ทุกคนเลยที่เข้ามานะครับ พี่ๆ เข้ามาพูดคุยเล่นกันสักนิดหนึ่งนะ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเรารอดิมืดก่อนนะ เพราะว่าดิมืดจะว่างเข้ามาคุยกับและนั่งไลฟ์สดกับผมไหมนะ รอก่อน ไม่รู้ว่านางไปไหนนะ แม่หญิงหายไปไหนแล้วครับ ผมเนี่ยไม่ได้ไปหาแม่หญิงเนี่ยมาค่อนข้างที่จะนานแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยได้ทำภารกิจของผมเนี่ย คือการช่วยท่านลุงเนี่ยเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆ นะ ตอนนี้ในเมืองที่ว่ายังไม่ดีไม่ดีอยู่อะ ก็น่าจะยังเหลือท่านศิษย์แค่คนเดียวนะครับ แม่หญิงหายไปไหนคะ ก็ผมไม่ได้ไปหาแม่หญิงมาหลายวันแล้วนะพี่ๆ นะ ทักทายนะครับ ผมไม่ได้ไปหาแม่หญิงมาหลายวันแล้ว สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามารับชมผมกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ไม่ทราบว่าทุกคนกินข้าวกันหรือยังเอ่ยนะครับ ส่วนตัวของผมเองเนี่ยได้กินข้าวเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องออมสินพี่ไม่ได้ไปหาแม่หญิงแก้วคำเลยไม่พี่ไม่ได้ไปหาแก้วคำเลย นะน้องออมสินนะก็หวังว่าเราจะมีเรื่องดีเร็วๆนี้นะครับน้องออมสิน ท่านลุงหายดีแล้วหรือยังท่านลุงหายดีแล้วนะครับพี่ๆท่านลุงหายดีแล้ว น่าจะใช่นะครับนะแม่หญิง หายไปใช่ ทุกคน ตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่เอ่ยทุกคนกินข้าวหรือยัง ทักทายกันด้วยครับทักทายนะครับทุกคนที่เข้ามานะ ทั้ง11คน น่าจะใช่ครับน่าจะใช่เพราะว่าเห็นพูดไทยอยู่นะ เข้ามาแล้วเนี่ยฝากขอหน้าจอให้กับผมเนี่ยสักคนละ2ทีนะครับ เข้ามาแล้วฝากขอหน้าจอให้ผมสักคนละ2ทีนะครับผม กินแล้วครับตัวผมเองเนี่ยก็กินข้าวแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยน้องด้านเนี่ยก็ สมัยที่ยัง ทำงานอยู่นะก็ชอบกินดึกมากๆเลยนะครับดูทุกวันนี้ดิอ้วนเลยนะครับ อ้วนไปเลยอะ ตอนนี้ทุกคนเนี่ย เข้ามาเนี่ยก็ใครที่อยากจะสอบถามอะไรผมเนี่ย สอบถามมาได้เลยนะส่วนเรื่องของแม่หญิงแก้วคำเนี่ย ตอนนี้น้องด้าเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปหาเลย รอจังหวะรอเวลานะดีๆนะน้องด้าตัวของน้องด้าเองจะเข้าไปนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ พระจันทร์เนี่ยค่อนข้างที่ใกล้ที่จะเต็มดวงแล้วนะ สวัสดีครับผมสวัสดี พี่ FC ที่เข้ามาดู ไลฟ์สดกันอยู่ยังในตอนนี้กันด้วยนะครับ นี่มือ ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้มืดเนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะพี่ๆนะ เป็นห่วงมันมากเลยอยากให้มันเนี่ย ไงอะ อยากให้มันเนี่ย หายจากสิ่งที่มันเป็นนะพี่ๆนะ ตอนนี้มืดมัน อาการเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักแย่กว่าใครเลยตอนนี้มืดอะ ไม่รู้ว่าตอนนี้แกเนี่ยจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างนะมืดอะ ทำไมช่วงนี้ท่านสอนไม่เห็นเลย ใช่ ผมไม่เจอท่านสอนเลยนะ PFC พูดถึงท่านสอนใช่เลย ไม่เจอท่านสอนเลยนะครับ สวัสดีด้า ติดตามอยู่นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามผมนะครับ ขอบคุณนะครับ PFC ทุกคนเลยที่ติดตามผมนะ ที่เอ็นดูผม ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่ แล้วก็พี่ๆ FC นะ ตอนนี้ผมเนี่ยอยากจะสอบถามว่า ตอนนี้จังหวัดไหนที่เกิดไฟป่าแล้วบ้าง มีพี่ๆ FC ท่านไหนบ้างไหมที่บ้านเนี่ย หมู่บ้านเนี่ยเกิดไฟป่าแล้วบ้าง บอกผมหน่อยนะ ตอนนี้ผมกำลังติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับพี่ๆนะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง จังหวัดไหนที่ไฟป่าเกิดแล้วเนี่ย คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ แล้วอยู่ตรงไหนตรงไหนเนี่ย คอมเมนต์มาบอกผมหน่อย ผมอยากรู้มากๆเลย ท่านสอนไม่มา ใช่ครับ ท่านสอนไม่มานะครับพี่ๆนะ เผื่อว่าผมเนี่ยอยากรู้นะ เผื่อว่าช่วยอะไรได้ก็อยากช่วยนะ โอ้ ดีมืด ดีมืดยังไม่กลับครับ ตอนนี้ดีมืดไปไหนไม่รู้ เดี๋ยว เอาอย่างนี้พี่ๆ FC ถ้าดีมืดมาเดี๋ยวผมจะให้มานั่งไลฟ์สดกับผมด้วย ตอนนี้ไม่เจอดีมืดเลยนะพี่เนาะ ตอนนี้ผมยังไม่เจอดีมืดเลย กลับมายังก็ไม่รู้นะ โอ้ หนวดผมขึ้นยาวละ หนวดผมเริ่มขึ้นยาวมากๆแล้วตอนนี้ สวัสดีนะครับผม ทักทาย PFC ทุกคนเลยที่เข้ามาใหม่แล้วก็อยู่นานแล้วด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคน เอามืดมาอยู่บ้านด้า PFC ครับ ผมเนี่ยอยากเอามืดมาอยู่บ้านแทบตายนะพี่ ผมเอามันไม่อยู่นะ อยากเอามืดมาอยู่บ้านมากๆเลย ตอนนี้เป็นห่วงมัน เป็นห่วงมันนะมืดอะ อยากเอามันมาอยู่บ้าน อยากดูแล อยากบำบัดให้มันหายอะมืดอะนะพี่ๆ พี่ๆเข้าใจผมนะ พี่ๆเข้าใจผมนะครับ ผม ผมอยากเอามันมาอยู่บ้านมาก สงสารมันพี่ๆ สงสารมัน แล้วไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันจะเป็นอะไรยังไงบ้าง มืดอะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาใหม่ด้วย แล้วก็คนที่อยู่อยู่แล้วนะครับผม สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทักทายกันทุกคนเลยนะครับผม เข้ามาแล้วฝากเคาะหน้าจอให้ผมสักคนละสองทีนะ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆ เป็นกำลังใจให้กับตัวของผมเองด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กับเด็กบ้านนอกอย่างผมสักนิดหนึ่งด้วยนะครับ ฝากเคาะใจเคาะจอให้ผมสักคนละหน่อยหนึ่ง เท่าที่ผมรู้นะ ประมาณสามนะครับ ประมาณสาม ขอบคุณครับที่ติดตามผลงานผมตลอดนะครับผม ขอบคุณนะครับ FC นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับพี่ๆ ทักทายนะครับผม ทักทายพี่สมศรีสแกนะครับ พี่สมศรีสแกนี่คืออยู่จังหวัดประจวบหรือเปล่า อยู่จังหวัดทับสแกหรือเปล่าครับผม พี่สมศรีสแก ใช่ไหมเอ่ย พี่ด้าชอบกินอะไร ชอบกินอะไรเนี่ยหมายถึงอะไรเอ่ย พี่รัดดาวันหมายถึงอะไรเอ่ยครับ ชอบกินอะไร เป็นอาหารหรือขนมหรือว่าผลไม้หรือว่าอะไรครับผม มันถอดได้มีอะไรแปลกๆ เนาะ คืออะไรเอ่ย คืออะไรครับ มันถอดได้มีอะไรแปลกๆ เนี่ย ผมไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ สำหรับพี่ FC ท่านไหนเนี่ยที่เข้ามานะ ผมก็ฝากทักทายทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผม ทักทาย FC ทุกคนด้วยเลยนะครับพี่ๆ นะ เข้ามาแล้วฝากเคาะใจเคาะจอให้ผมเนี่ย เป็นกำลังใจให้ผมสักคนละสองทีนะครับผม สักคนละสองทีนะครับ พี่ๆ เอ้ย ตอนเนี้ยผมเนี่ยได้ไปสร้างห้างใหม่ ถ้าใครที่ติดตามผมใน Facebook นะพี่ๆ นะ ใครที่ติดตามผมใน Facebook อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว ผมฝากพี่ๆ FC เนี่ยติดตามผมใน Facebook ให้ผมสักนิดหนึ่งนะ ชื่อช่องว่าพี่ด้าพาลุยเหมือนใน YouTube เลย แล้วก็รูปโปรไฟล์เนี่ยเหมือนกับใน YouTube ทุกอย่างเหมือนใน YouTube เลย พี่ๆ FC ทุกท่านที่กำลังดูผมอยู่ในตอนนี้นะครับ ฝากพี่ FC เนี่ยช่วยติดตามผมใน Facebook ด้วยเนาะพี่เนาะ นะครับ ตอนนี้ใน Facebook เนี่ย เผื่อว่าเรามีอะไรเราจะได้คุยกันใน Facebook ได้เนาะ พี่ๆ ไงก็ฝากติดตามผมใน Facebook กันด้วยนะครับ ชื่อช่องว่า Facebook นะ พี่ด้าพาลุย เหมือน แล้วก็รูปโลโก้ รูปภาพโปรไฟล์เหมือนใน YouTube เลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆ ทักทายครับผม สวัสดีน้องด้า เข้ามาเป็นกำลังใจให้จ้า ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ พักนี้ไม่เห็นแม่หญิงแก้วคำเลย ใช่ ผมก็ไม่เจอแกเลย ไม่ได้ไปหาแกเลย หมายถึงเล อ๋อ ชอบครับ เลนี่ผมก็ชอบ ชอบกินเลยแหละ ตัวชอบกินเลยแหละ ทักทายครับผม ทักทายครับ สวัสดีครับน้องด้า สวัสดีครับผม สวัสดี PFC นะ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยกันด้วยเลยนะครับพี่ๆ ก็ช่องผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าก็รัก PFC ทุกคนเลยนะครับผม เข้ามาก็ฝากเคาะใจเคาะจอให้ผมสักคนละสองทีนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่งนะพี่นะ เป็นกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่งนะ ตัวของน้องด้าเองก็แค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับผม ก็ฝาก PFC เนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับ ฝากกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ๆนะ ใน Facebook นะ ฝากไปติดตามผมด้วยนะ ชื่อช่องว่าพี่ด้าพาลุยนะครับพี่นะ อย่าเพิ่งรำคาญกัน อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับพี่ๆ เข้ามาพูดคุยเล่นกันสักนิดหนึ่งก่อน สวัสดี PFC ทั้ง 25 คนด้วยนะครับ ที่เข้ามาคุยเล่นกับผมอยู่นะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วเนี่ย ใครที่อยากจะคอมเมนต์พูดคุยอะไรกับผม อยากจะสอบถามอะไรเนี่ย ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ พี่ๆ เราก็พร้อมจะตอบอะไร หรือใครที่อยากจะคุยกับผมเป็นการส่วนตัวเนี่ย สามารถที่จะติดตามผมใน Facebook แล้วก็คุยกับผมได้เลยนะ ชื่อช่องว่าพี่ด้าพาลุยนะครับพี่ๆ ชื่อช่องว่าพี่ด้าพาลุย พาแม่หญิงแก้วคำไปเที่ยวทะเลหน่อยดิ เอาอย่างนี้ ถ้าผมมีโอกาส ถ้านะครับ พี่ๆ FC พี่ๆ ถ้ามีโอกาสผมจะพาไปนะ ตัวผมเองจะพาไป ถ้ามีโอกาส ถ้านะ แต่ถ้าไม่มีโอกาสก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้ามีโอกาสก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่ๆ สวัสดีครับ มือติดยาจริง จริงสิพี่ ติดงอมแงมเลยตอนนี้อะ สงสารแกมากเลยอะ ติดงอมแงมเลย แบบโทรมไปเลยอะ ผอมซูบโทรมไปเลยอะพี่ๆ เอ้ย เห็นแล้วสงสารแก สงสารแกมืดอะ ผอมซีดไปเลยอะ ดอ ซอดูบดอ มาโทษปะ สวัสดีนะครับผม สวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาเลยนะ สวัสดีพี่ FC ทุกคนเลยที่เข้ามานะครับผม เข้ามาแล้วเนี่ยฝากเคาะใจเคาะจอให้ผมสักคนละสองทีนะครับพี่ ฝากเคาะใจเคาะจอให้ผมสักคนละสองทีนะครับพี่ๆนะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องหันกลับมาดูแลตัวเองหน่อยนะพี่ๆนะ ช่วงนี้ยิ่งเป็นหน้าแล้งด้วยนะครับพี่ๆนะ ใครที่ไม่ได้ดูแลตัวเองก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะ ด้วยการกินน้ำให้ครบนะ ตามที่เราได้คุยกันไว้นะพี่ๆนะ ช่วงนี้ร่างกายเราเนี่ยมันจะขาดน้ำเนี่ยมากกว่าปกตินะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นหน้าร้อนนะครับพี่ๆ โทษไปด้วยค่ะ บางเพจติดตามตาม ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ นะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC นะ ที่เข้ามาแนะนำผมนะ ตอนนี้ผมเข้าไปทำเพจใน Facebook แล้วนะ ก็ฝากพี่ FC เนี่ยติดตามผมกันเยอะๆนะครับ ติดตามผลงานน้องด้าผ่านทาง Facebook ได้นะ แล้วก็เราจะได้พูดคุยกันทาง Facebook ได้นะ ก็มีพี่ FC ประมาณสองคนละที่เข้ามาพูดคุยกับผมใน Facebook นะ นะครับ นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าพี่ด้าทำคลิป <laughs> ทำคลิปอะไรเอ่ย น้องรัตดาวัน แล้วก็ฝากช่วงนี้หน้าแล้งนะพี่นะ ยังไงก็ฝากพี่ๆ FC เนี่ยดูแลตัวเองด้วยกันด้วยนะครับ ด้วยการไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำ ทาครีมนะครับพี่ๆนะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ร้อน ร่างกายเราค่อนข้างที่จะขาดน้ำเยอะนะครับพี่ๆ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมดูแล เอ้ย ไม่ใช่ว่าเราดูแลแต่คนอื่น อย่าลืมดูแลตนเองนะครับ ตัวเองนะครับ นะพี่นะ อ่ะ อันนี้ให้หายข้องใจ อ่ะ ดีมือยังอยู่บ้านของผมอยู่ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขากินข้าวอยู่หรือว่าทำอะไรอยู่นะ ผมยังไม่เจอเขาเลย ไม่แน่ใจเนาะ ดิมือ ดิมือ โอ้บ่า นะครับพี่ๆ เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวให้นั่งไลฟ์สดกัน มุดกาเขามา เออ เดี๋ยวเรานี่ สวัสดีนะครับผม สวัสดี PFC ทั้ง 32 คนที่เข้ามาดูผมอยู่ในตอนนี้นะ เข้ามาแล้วฝากเคาะใจเคาะจอให้ผมสักคนละสองทีนะ เป็นกำลังใจให้กับตัวของผมเองนะ เป็นกำลังใจให้กับตัวของน้องด้ากันด้วยไว้ด้วยเลยนะครับพี่ๆ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ได้มานั่งไลฟ์สดนะ ก็ถามว่ามีความสุขไหม ก็มีความสุขมากๆเลย บางทีเรื่องอะไรที่เราไม่เคยที่จะได้คุยกับคนอื่น ผมก็สามารถที่จะระบายผ่านไลฟ์สดนี้ได้นะ เพราะว่าก็คุยกับพี่ๆ FC เนาะ ก็บางทีบางเรื่องนะ มีอยู่วันหนึ่งนะพี่ๆนะ ผมเนี่ยดูนิ้วผมเห็นไหม แผลใหญ่ขนาดเนี้ย ผมเนี่ย ไม่รู้ว่าผิดอะไรนะ ผมใช้ไม้เนี่ย ตีอะไรสักอย่างเนี่ย มือผมเป็นแผลนี่เลย ใครที่มีอะไรจะสอบถามก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ พี่ๆ FC ก็พร้อมที่จะตอบคุยเล่นกับพี่ๆ FC ได้เลยนะครับ วันนี้ยินดีและดีใจมากๆเลยที่ได้มาคุยเล่นกับพี่ๆ FC อาจจะไม่ได้มานานแต่ก็ยังดีกว่าไม่มาเลยเนาะ ก็ยังดีกว่าไม่มาเลย แต่ว่าตอนนี้เจ้ามืดนอนหลับได้หรือยัง ผมไม่รู้เลย ผมไม่ได้ไปหามืดมานานมาก ยังไม่เจอกับมืดเลยนะพี่นะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแกหลับได้หรือยัง หรือว่าอะไรยังไง ตอนนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ ส่วนตัวของผม เอ้ย มืดอะนะ สวัสดีคนดู 24 คนนะครับผม สวัสดีคนดูทั้ง 24 คนเลย เข้ามาแล้วฝากเคาะใจเคาะจอ เป็นกำลังใจให้ผมกันเยอะๆด้วยนะครับ พี่ๆ เป็นกำลังใจให้ผมกันเยอะๆด้วย เอ้ย မိၢ်ပၢ်ဒီး ไป ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ย ฝากเคาะใจเคาะจอเป็นกำลังใจให้ผมสักคนละสองทีนะ ฝากเคาะหน้าจอผมอย่างเงี้ยสองทีนะ <laughs> นะครับพี่ๆ เคาะหน้าผมเลยเนี่ย จิ้มหน้าผมเลยคนละสองที เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆ วันนี้ค่อนข้างจะเป็นวันที่ผมเนี่ย ส่วนตัวผมเองเนี่ยจะมีความสุขนะ เพราะว่าเป็นวาเลนไทน์ด้วย ยังไงก็ Happy Valentine นะครับพี่ FC ทุกคน Happy Valentine FC ทุกคนเลยนะครับพี่ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ภัยอันตรายใดๆ นะครับผม ในวันวาเลนไทน์นี้ใครที่ยังไม่สมหวังก็ขอให้สมหวังนะ ส่วนใครที่สมหวังกับแฟนแล้วก็ขอให้รักกันยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ FC ทุกคนเลย เราเข้ามาให้กำลังใจกันนะพี่ๆ นะ เข้ามาให้กำลังใจกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับ สวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามาใหม่กันด้วยเลย เข้ามาแล้วฝากเคาะใจเคาะจอให้ผมสักคนละสองทีนะ เป็นกำลังใจให้ผมกันเยอะๆ ด้วยเลยนะครับผม วันวาเลนไทน์นี้ทุกคนให้ดอกไม้แฟนหรือยังครับ วันวาเลนไทน์นี้ทุกคนให้ดอกไม้แฟนหรือยัง ส่วนตัวของผมเองนั้น ยังไม่มีแฟนก็ให้ความรักกับแม่กับลูก เอ้ย กับหลานไปก่อนนะครับผม กับตายายนะครับพี่ๆ โอ้ย โอ้ย พี่ๆ วาเลนไทน์นี้พี่ๆ ให้ดอกไม้แฟนยัง แฟนกันบ้างยัง น้องออมสินให้ดอกไม้แฟนยัง น้องรัตดาวันให้ดอกไม้แฟนหรือยัง เอา กลายเป็นเราต้องหมุนกล้องซะแล้ว ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากเคาะหน้าจอให้ผมสักคนละสองทีนะ ขอเคาะหน้าจอให้ผมสักคนละสองที ส่วนน้องได้เอาดอกไม้ไปให้แม่หญิงแก้วคำจ้ะ ก็ใช่ ถูกต้อง ผมต้องทำ ไปพรุ่งนี้เลย ไม่เป็นการเสียเวลา ไปพรุ่งนี้เลย ไว้เข็ดเลยอะ เนอะพี่เนาะ โอ้ย ไลฟ์สดแป๊บเดียวเริ่มหาวแล้ว มาพี่มา มา เข้ามาพูดคุยเล่นกันสักนิดหนึ่งนะ เอาดอกไม้ไปให้แม่หญิงแก้วคำ ทำยัง <laughs> ใครที่อยากจะคอมเมนต์พูดคุยกับผมก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เลยนะพี่นะ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลย น้องด้าไม่ถือตัวนะ ไปกันเอง คุยกันได้ตามสบาย ตามสไตล์ทุกคนเลยนะครับพี่ๆ ตอนนี้ทางบ้านใครเนี่ย ทางบ้านใคร ทางบ้านพวกพี่ๆ FC เนี่ย มีไฟไหม้กันบ้างหรือยัง ตอนนี้ทางบ้านพี่ๆ FC เนี่ย มีไฟไหม้กันบ้างหรือยัง ใครที่ไฟไหม้แล้ว คอมเมนต์มาบอกตัวของน้องด้าหน่อยนะ อยากรู้ทุกคน น้องด้าเองอยากรู้นะว่ามีไฟไหม้ที่จังหวัดไหนแล้วบ้าง ใครที่รู้คอมเมนต์มาบอกผมสักหน่อยหนึ่งนะครับ အမိၢ်န့ၣ်ပာ်ကသ့လံ တၢ်ကၠိညိ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวงั้นน้องด้าขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม